นั่นแม่ว่าเพิ่นกะหิวข้าวแล้วพี่น้องเบิ่งขั่วจิหล่อหอมๆเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้เฮาสุกแล้วตอนนี้ป๊าดโธ่หอมปลาแดกขนาดเลยอุ้ยยันหม้อคว่ำ
สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้กาขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเกี่ยวข้าวมื้อแรกเนาะมื้อนี้กะสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ไล่พี่น้องนี่หน่อไม้ไล่
แหนงมันบ่
แม่น
แหนงมัน
แหนงหน่อไม้ไล่พี่น้องแซ่บๆเลยมื้อนี้เนาะคิดยากพี่น้องนี่
ลูกสาวโตเกียวบ่นี่น้อ
<laughs> อันนี้พี่น้องหลานป้าโจม อันนี้เนาะหลานป้าโจมเอ้ยแม่พี่น้องเพิ่นมาเข้าโรงเรียนอยู่นี่เนาะแล้วเพิ่นก็มาลิ่นมาลิ่นแล้วก็เฮาบอยเพิ่นท่ากินแกงหน่อไม้พี่น้องเพิ่นยังบ่ได้กินข้าว
ยังบ่อยากตอนเที่ยง เลิกเรียนก็ยังบ่อยากปานใด
ถ้ากินแกงหน่อไม้พอดีเนาะมันจังแซ่บเบาอายกับสาวซุกกับบ่อยู่พี่น้องเพิ่นไปหาน้องขนข้าวแล้วถ้าเบิ่งคลิปพี่น้องเพิ่นไปและกาสิได้เห็นน้องขนข้าวเนาะเฮาก็ถ้าเบิ่งคลิปเฮาเอาเฮาก็ได้คิดฮอดก็อดเอาพี่น้องเลย
จิหล่อ
มื้อนี้มีเมนูแกงหน่อไม้ไล่กับสิขั่วจิหล่อกรอบๆพี่น้องสู่แม่หวากิน นี่อันนี้จิหล่อใส่ขี้เรียบร้อยเนาะขั่วเป็นบ่จิหล่อ
เป็น
เป็นใช่บ่อายุจักปีแหละ
12
12 ปีเฮียนห้องป.ใด
ม.1
ม.1 แล้วเด้อพี่น้อง
ม.1 ก
ม่วนบ่ไปโรงเรียน
ม่วนอยู่
แกงหน่อไม้ทุบพี่น้องหน่อไม้ไล่คันทุบนี่สุดยอดเลย
มันอยากจืดไวแน่
แซ่บ มันจืดแล้วก็น้ำนัวมันเข้าแหนงก็มีทั้งแหนงใหญ่แหนงน้อยแซ่บ
ตัวเป็นบ้องก็ต้มเลยนะ
ทุบนี่
เอ้า
เอาเบิ่งตัวทุบแล้วอันนี้น้ำยานางเขียวๆเลยพี่น้องเลยเพิ่นแถมมาเลยได้ยานางกับอันนี้นะผักอันสะแงงนี่พี่น้องเลย
แล้วก็มีเห็ดเข็มเห็ดกระตุ้นนำ
แม่น
เห็ดนางฟ้ามักอึแล้วก็มักบวบนำ
พี่ มีมักบวบมีเห็ดกระตันเนาะ
แล้วก็มีดอกมักบวบนำ
มีหลายอย่างพี่น้องแกงเหมือนกันแซ่บแซ่บยามนานี่แกงหน่อไม้ขาดบ่ได้ตำบักหุ่งไว้จัดมื้อหน้าเนาะมื้อนี้จัดแกงหน่อไม้ก่อนก็สุดยอดเท่านั้นแหละเนาะ
อีหล่อใส่ขี้ว่าซั้น
ใส่ขี้น้องเด้อว่ะแม่สมัยตะกี้เนาะแม่ว่าเพิ่นเล่าสู่ฟังพี่น้องแม่น่ะสิไปให้ไปหน้าเนาะเดี๋ยวฝากน้องนะฝากลูกนะไว้กับเอื้อยเอื้อยเพิ่นยังบ่รู้จักความเนาะยังน้อยอยู่ว่ะอันเบิ่งน้องเด้อใส่ขี้น้องเด้อบ่เมียงก็
ส่ำเดียวกับ บ่แม่นโตเกียวเล่าผิดเรื่องแล้ว
ว่าไง อ้าวคนละเรื่องบ่คือว่าอันนี้ก็แม่นนะที่ว่าใส่ขี้น้องเด้อค่ะคนละเรื่องบ่ให้น้องน้อยเล่าสู่ฟังซะ
อันแม่ย่าหั้นเป็นคนอีสานเนาะ
อืม
แล้วแหละ ลูกไผแหละไปกรุงเทพแล้วแม่ย่าแหละ ไปซ่อนเอาอันลูกฮวกหั้นเนาะ
อืม อืม
ลูกอ๊อดหั้นแหละมาเอาไว้ให้อัน ลูกไผหั้นเฮ็ดกิน
อืม
เอาอันใส่ขี้ก่อนเด้ออีหล่าเด้อจากอ้อมว่ะเอ้าใส่ขี้หนูก็ไม่กินนะว่ะเอ้ามึงบ่ใส่ขี้กูก็บ่กินคือกันแล้วว่ะ
<laughs> เอาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเด้ว่าที่ว่าแม่หวานเล่าสู่ฟังนะ
อันนั้นครัวน้อง
เออครัวน้องเด้อพี่น้อง
ครัวน้อง
อัน
แพรว่าเข้าใจบ่
เข้าใจบ่
ครัวน้องแปลว่า
เฮ็ดบ่ได้
เบิ่งน้องอาบน้ำให้น้องเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ให้น้อง
ห่าน อันนี้ยังเข้าใจเนาะพี่น้องคนสมัยตะกี้ยังบ่ฉลาดส่ำคนสมัยนี้ ว่าครัวน้องเด้อว่าแม่บ่อยู่นะแม่ไปไร่ไปนาเนาะ
ป้อนข้าวน้องเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ให้น้องเอาน้องนอน
อืม แม่น แม่นความหมายคือแนวนั้นเพราะว่าเอามาตัดแข้งตัดขาเนาะ
อืม
ครัว ก็คือครัวกบครัวเขียดแหละพี่น้องป๊าดโธ่ว่าคนตะกี้ปานนั้นเนาะว่ะเว้ากับแม่แม่เพิ่นเล่าสู่ฟัง เป็นคนเฮาแหละ แบบว่าเกิดเป็นคนนะพี่น้อง <laughs> ให้มัน
บ่คนแต่กี้หั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์
อิหยัง เออเป็นคนซื่อเนาะซั่นกะ
อืม
เอาไปว่าเจ้าล้างละมือเอาหน่อไม้ใส่หม้อ
หาล่างอีกแล้ว
ค่อยๆเด้ออย่ามันเต้น อ้าว
น้ำก็ฮ้อนแฮง
กำลังฮ้อนน้ำลงเทื่อหน่อยก็ได้ เฮ็ดแกงหน่อไม้เป็นบ่ หึ
อยู่หน้าเห็ดบ่แซ่บ
<laughs>
เห็ดเป็นพอได้กิน
อืม
เห็ดบ่แซ่บ
ตอนน้องโตเกียวยังน้อยนะส่ำนี้นะพี่น้องเฮียนเฮ็ดเนาะแม่เพิ่นน่ะสิเอิ้นไปเบิ่งได้เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ แม่เพิ่นสิบอกมาเบิ่งแม่เฮ็ดมาซอยแม่เฮ็ด เนาะ
เฮาคือกันเวลาย่าเฮ็ด
อืม
ไปจอบเบิ่งแบบเพิ่นใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่แล้วก็
อืม
เฮ็ดตามเพิ่นนำ
เบิ่งเอาเบิ่งไปแล้วเราก็เป็น แนวกินน่ะเฮ็ดบ่ได้ยากเดะคันเฮารู้ว่า
บางเทื่อก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube
เฮาต้องรู้ว่าเฮ็ดแนวนี้มันคาวเราต้องใส่ส้มแบบนั้นแบบนี้เราคิดเอาพี่น้องแบบว่าเราเบิ่ง มันก็คล้ายๆกันเบิดเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ค่ะ
กินแทนกันก็ได้
พี่น้องแกงหน่อไม้เฮาสุกแล้วตอนนี้ป๊าดโธ่ หอมปลาแดกขนาดเลยอุ๊ยๆยันหม้อคว่ำ หน่อไม้ทุบพี่น้องเอ้ยทุบเอาจั่งแซ่บบัดนี้ก็ใส่ ผักสะแงงลงไปเลย ใส่พอดีเนาะอีว่าสิใส่เบิดอย่ามันขมพี่น้องเอ้ย นี่ ป้าหม้อก็ผดคักขนาดเลย พี่น้องเบิ่งนี้มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันแกงหน่อไม้ไร่ นี่มา มาลงมือเลยแม่อันนี้บ่วง
ลงมือซีมเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
เอาเลยเพ่ว่า
FC เด้อซีมเบิ่งก่อน
แม่ยังบ่ได้สบายดีเด้อค่ะพี่น้อง
ยัง
จิโร่
ซีมแกงหน่อไม้ก่อนเพิ่นว่า ซดน้ำ
สบายดี
กรอบไหม
มาเด้อมากินแกงหน่อไม้โตเกียวตัวน้องเฮ็ดเด้อแกงหน่อไม้ไรกินกลางเว้นกินเที่ยง
สบายดี
มาพี่น้องกินข้าว
เกี่ยวข้าวมื้อนี้กินแกงหน่อไม้
แซ่บบ่ แซ่บบ่แพรวา
แซ่บ อันนี้กรอบค่ะ
อืม แกงหน่อไม้ไร่ใส่ผักแงงแซ่บ
ตอนใหญ่ๆ เอามาพริกออก
มาเด้อพี่น้อง FC ไทยที่ลาวที่ต่างประเทศมากินแกงหน่อไม้นำแม่หว่าเด้อมื้อตอนเที่ยง
หาก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเนาะโตเกียว
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเกี่ยวข้าว
ใบมะกรูดนะ อืม
แดดแห้ง ลมพัด
เนื้อเอาได้รู้นะค่ะ
แหนงหน่อไม้พี่น้องแซ่บเข้า
โตเกียวว่าขมบ่
บ่ขม
หน่อยหนึ่ง
อุ่นแมลงก็อ่อนดอก เดี๋ยวเดือดแมลงก็มี
จิ้มจีหล่อก่อน
แซ่บเด้อ
อยู่บ่แม่
แซ่บสุดเลย <laughs> จิ้มแล้วแซ่บ
คนมันน่ะได้จีหล่อยามนี้นะแม่เนาะ ไข่อะไรนะ
มันแล้ว
ไม่กินขวดจิรอนสองสาลาวเชโนเด้อ
ยามเพิ่นไข่แห้งแซ่บเนาะ
ใบมะกรูดก็กินเนาะกรอบเนาะ
กินเป็นยา
หอม
แถวบ้านเจ้าหลายบ่นี่
ช่วงสีดำหน้า ฝนตกแล้วมันขึ้นไปพูดได้
ลงมาอื้อ
ไปจับเอา
มือร้อยมือร้อยกับเรือสองคน
นี่นะ
อืม
จับเอาน้ำขึ้นเนาะ
อืม
บ่ต้องคุดเลยพี่น้อง
ไถนาก็ได้
ดมอื้อพุ้นหน่อไม้นะ หน่อไม้แสนหน่อไม้ไร้นาเขา
แล้วมันกระแสมันอยู่ดง แคมห้วย
แล้วเราซานจะไปลำเขาจะเห็นดงอื้อ
เห็นเขาเอาหน่อคอนแคน
น้องแคนก็มีหลายนะ
หวานเด้ หวานหนองแคน
ไปนำกันเขาบ่ได้ว่าแม่ลูกพี่น้อง เขาว่าน้องโตเกียวเป็นหลาน แม่นบ่แม่ หลานบ่เพิ่นว่า
ลูกน้องไปนำเขาก็ว่าหลานโตเกียวไปนำก็ว่าหลานลูกชุกไปนำก็ว่าหลาน
บ่คือ
ลูกชายบ่ ทุ่มใหญ่จะ
เนาะ
ใช้ มันประตนกันหลาย ไม่ว่าเลี้ยงลูกสองเทื่อ
สองปาน
สองป่านป่านยังใหญ่แล้วสามคนมาเลี้ยงสามคนน้อยอีก
สดน้ำมาเอาน้ำมาสดเนาะ ตักน้ำมาสดก่อน จังมีแฮงเกี่ยวข้าว
คนเกี่ยวข้าวเข้าไปเถอะ
ชวนเพิ่นกินแกงหน่อไม้เพิ่นเมื่อพี่น้อง เพิ่นบ่กินได้ เฮือนเพิ่นอยู่ใกล้ๆนั่นแหละเนาะ เพิ่นมากินเฮือเรา
มัน
เฮือนเพิ่นไกลอยู่นี่เพิ่นมากินอยู่เฮือนอาบน้ำเลยเพิ่นว่า
10 โมงก็ขึ้นแล้วพี่น้องฮ้อนแฮง แดด
มื้ออื่นเพิ่นสิมาอีกบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นลาบแล้วบ่
แดดสมัยนี้บ่ธรรมดาแดดสมัยนี้แฮงแดดแฮง
ลาบก็ลาบลงให้แง่ตอนแรง
เกี่ยวข้าวเป็นบ่
เกี่ยวไปการเกือบเกี่ยวบาดมือ
ค่อยๆเกี่ยว
แม่ก็10 ปลายปีเรียนเกี่ยวข้าวแม่ก็
ดีแต่ เพื่อนใส่ถุงมือไปนำ
บ่อายบอกเกี่ยวบาดมือตอนนั้นพี่น้องไปเกี่ยวข้าว เป็นตาย้านขนาดเนาะ
แม่เด็กอันเกี่ยวข้าวตะกี้บ่เคย ค่าชอกค่าชอกแล้วมันขึ้นมา เต็มกำ กำอยู่แต่มาก
บ่อายเกี่ยวบาดมือตอนเที่ยง เลือดไหลบ่หยุดเลย
ตอนเที่ยงเลือดเดิน เลือดไหลแห้ง เลือดออกหลายแล้ว
ตอนอยู่นานี่แบบ
นาประคำเลย
แล้วมันก็เห็นนะ เห็นว่า เป็นคนผู้หญิงที่อยู่น้ำขึ้นมาในเถียงนาค่ะ
มีผีอยากได้
ไปจมก็คือบ่ได้มา ตะค่ำก็คือบ่ได้มา
อยู่หันมันมีผีแม่หม้ายแม่เนาะอยากได้บ่อายพี่น้อง
เพิ่นว่าอันไม่ใหม่นะ ไปเกี่ยวซื่อๆมันค่อยเห็นขึ้นเถียงเขาแล้วโอ้มันไผมันวะถามเขาใครก็บ่ฮู้ เพราะว่าหน้านั้นน่ะ3 ปีเท่าเท่านึง แล้วก็เอาลูกเราเดี๋ยวลูกประคำเลย
3 ปีเอาคนเท่าหนึ่งพี่น้อง
อายแต่ว่ามันบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่หั่นเราบ่เอาละพอจะเกี่ยวบ้านมือซื่อๆตัวยามเที่ยง
เอาลูกเราคนเดียวเนาะเราก็เลยหย่าเนาะ
อย่าเลย3 ปีเท่าเท่านึงผู้เจ้าเขาเอา
ตะกี้ข้าวบ่กุ้มกินพี่น้อง ก็เลยได้ไปเกี่ยวข้าวเอาข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวมากิน ไปซอยเพิ่นเลยเอาข้าวนำเพิ่นนะ น้องโตเกียวก็ไป ป้าฮ้อนแฮง หมู่บ่ขึ้นก็บ่ได้ขึ้น
บ่บ่
อดเอา
ยังน้อยฮะ เกี่ยวมันใหญ่กว่านี้หน่อย13ไปเนาะ
เด็กน้อยสำเฮา13 ปี เพียงบ่าเขาแหละเป็นคนแขกบอก หลงเขานะ เป็นคนเอียงวะ
ตัวน้อยบ่
คนน้อย
เพียงบ่าเขาแหละ13ยำไรมันก็ผม
จะสิได้จักสอบมันแม่นเนาะเขาเนาะปีนี้
จักไร <laughs> ยังบอกไม่ถึง
นกกินหลายพี่น้อง
เขาพ่วงเกี่ยวนกกินหลายโพด
คันตัวนี้สิได้อยู่ตัวที่สองนี่ ตัวนั้นนกกิน
ปีหน้าเราบ่ใช่ตัวนั้นสิใช่ตัวนี้ ให้มันออกพร้อมหมู่
หนูกระจิบบ่หรือหนูกระจา
เอาน้ำเขาเขาปลูกเอาน้ำเขาแต่สิดอฉันใดสิงานฉันใดก็บ่ฮู้บ่ได้ฮู้ดอกโพดน่ะบ่เอาปีนี้
ดอกแห้งอีหลี
ได้กินก่อนหมู่อีกข้าวใหม่ปีนี้
อันนกบ่เฮ็ดคืออยู่ เวลาเจ้า กับฝนกระตก กระชอนกับติดเลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนขนาดลงเลยข้าวบ่ตึงปานใด
เป็นอะไรแม่
แซ่บหลาย
ไม่ว่าแซ่บก็หมูเลยพี่น้อง
แซ่บหลาย
แกงหน่อไม้น่ะเติมน้ำอีก จนเกลี้ยงเลยแซ่บแห้งเนาะแกงหน่อไม้ไล่
ตักสองเทื่อแกงหน่อไม้โอ้ย แซ่บแซ่บ
พอจิหลอกกับเบิดแล้วพี่น้องยังแต่อันใบหัวจิงไข่นี่ก็กินนี่บ่เหลือ หอมแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บเด้อขวดจะรอ
สิลงไปเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายด
สบายีดี
บ๊ายบาย